โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกวิชิตศรีสุนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสวง พันตำรวจโทนพรัตน์พิมพ์ทองรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสวง พันตำรวจโทอมรเดชศรีสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสวงพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการ ชุมชนมวลชนสัมพันธ์ดำเนินงานตามโครงการทั้งเจ็ดขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งค้นหาแกนนำชุดมวลชนชุมชนสัมพันธ์ลงพื้นที่พบปะผู้นำชุมชน ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านรวมไปถึงปราชญ์ชาวบ้านและผู้นำทางด้านศาสนา เพื่อค้นหาแก่นนำในการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยสามปีย้อนหลังที่ผ่านมาปัจจุบันมีเครือข่ายภาคประชาชนหกร้อยหกสิบแปดรายขั้นตอนที่สองจุดประกายความคิด สถานีตำรวจภูธรเมืองสวงได้เชิญสมาชิกเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ารับการอบรมจำนวนห้าสิบคนเพื่อเสริมสร้างความรู้และแนวคิดต่างๆนำไปพัฒนาชุมชนของตนเอง ขั้นตอนที่สามศึกษาพื้นฐานชุมชน ชุดมวลชนชุมชนสัมพันธ์ลงพื้นที่ออกพบปะพูดคุยกับเครือข่ายประชาชนผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเพื่อสืบสภาพชุมชน ศึกษาข้อมูลพื้นฐานของชุมชนในแต่ละหมู่บ้าน ขั้นตอนที่สี่สนทนาและวิเคราะห์ปัญหา มอบหมายให้ชุดมวลชนชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเมืองสวงลงพื้นที่พบปะผู้นำชุมชนประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ได้รับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนห้วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าสิบสอง เรื่องดังนี้ หนึ่ง ปัญหาด้านสังคม สี่สิบห้า เรื่อง สอง ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ศูนย์ เรื่อง สาม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม สี่ เรื่อง สี่ ปัญหาด้านความขัดแย้ง สาม เรื่อง จากการลงพื้นที่พบปะประชาชนในพื้นที่สรุปปัญหาความเดือดร้อน สาม อันดับแรกดังนี้ หนึ่ง รถจักรยานยนต์เสียงดัง สอง ผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด สาม ทะเลาะวิวาทในงานบุญประเพณี และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตำรวจโดยตรง คือ หนึ่ง ปัญหาสุนัขและแมวจรจัด สอง ปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างไม่เพียงพอ ขั้นตอนที่ห้าการตัดสินใจและกำหนดโครงการ ประชุมรวมกับเครือข่ายต่างๆเพื่อนำปัญหาต่างๆหาแนวทางและตัดสินใจแก้ไขปัญหาร่วมกัน ขั้นตอนที่หกนำไปสู่ผลการปฏิบัติแก้ไขปัญหา รถจักรยานยนต์เสียงดัง โดยนำปัญหาความเดือดร้อนที่ได้รับจากผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่เสนอเข้าที่ประชุมเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมอบหมายให้งานป้องกันปราบปรามและงานจราจรดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรในสถานศึกษา ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรและรถจักรยานยนต์เสียงดัง พร้อมให้ร้อยเวรป้องกันปราบปรามและสายตรวจรถยนต์ ออกตรวจตราตามพื้นที่จุดเสี่ยงจุดล่อแหลมต่างๆในเขตพื้นที่รับผิดชอบพร้อมทั้งร่วมกับภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน ชุดรักษาความสงบหมู่บ้าน ตั้งจุดตรวจจุดสกัดกวดขันวินัยจราจรภายในชุมชนผลการจับกุมรถจักรยานยนต์เสียงดังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ เดือนพฤษภาคมจำนวน ยี่สิบ คัน เดือนมิถุนายนจำนวน หก คัน เดือนกรกฎาคมจำนวน สิบหก คัน พันตำรวจเอกวิชิตศรีสุนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสวง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการได้จัดทำประวัติและว่ากล่าวตักเตือนดำเนินการนำคู่มือรถมาตรวจสอบ และนำท่อรถจักรยานยนต์ที่ได้มาตรฐานนำมาเปลี่ยนก่อนส่งมอบรถจักรยานยนต์กลับคืนและหากมีการกระทำความผิดซ้ำซากจะดำเนินการมาตรการขั้นตอนต่อไป การแก้ไขปัญหาผู้ป่วยทางจิตจากการใช้สารเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ประชุมร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเพื่อหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และดำเนินการจัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงาน พร้อมทั้งฝึกการใช้ไม้งามให้กับภาคีเครือข่ายในทุกตำบล เพื่อระงับเหตุผู้ป่วยทางจิตเวช นำผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติดเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมืองสวงเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ออกติดตามสอดส่องดูแลผู้ป่วยเป็นประจำทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอเพื่อประเมินอาการของผู้ป่วยทางจิตเวช ปัญหาทะเลาะวิวาทในงานบุญประเพณี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานงานเครือข่ายฝ่ายปกครองออกคำสั่งจัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยในงานมหรสพต่างๆในพื้นที่ ในการออกปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครอง เครือข่ายต่างๆร่วมอบรมปล่อยแถววางแผนในการรักษาความปลอดภัยงานมหรสพเพื่อชี้แจงภารกิจ ในการปฏิบัติหน้าที่และเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมาย ให้ในแต่ละส่วนไว้อย่างชัดเจนพร้อมทั้งมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า และติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริเวณจุดสำคัญเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและเฝ้าระวังเหตุการณ์ต่างๆภายในงาน การแก้ไขปัญหาสุนัขและแมวจรจัด พันตำรวจเอกวิชิตศรีสุนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสวงพันตำรวจโทนพรัตน์พิมพ์ทองรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามมอบหมาย ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดมวลชนชุมชนสัมพันธ์ทำหนังสือประสานงานและเข้าพบปะปศุสัตว์อำเภอเมืองสวงเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับประชาชน ซึ่งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอเมืองสวง พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บูรณาการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน โดยฉีดยาป้องกันโรค พร้อมทำหมันเพื่อควบคุมจำนวนสุนัข และแมวจรจัดในพื้นที่ การแก้ไขปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างไม่เพียงพอ พันตำรวจเอกวิชิตศรีสุนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสวงมอบหมาย ให้พันตำรวจโทนพรัตน์พิมพ์ทองรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหนังสือประสานงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเมืองสวง เพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอเมืองสวง ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง และทำการซ่อมแซมหลอดไฟที่ชำรุดให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางเกิดความปลอดภัย และลดพื้นที่จุดเสี่ยงจุดล่อแหลมในพื้นที่ชุมชน ขั้นตอนที่ เจ็ด ติดตามประเมินผล พันตำรวจเอกวิชิตศรีสุนาถผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสวง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดมวลชนชุมชนสัมพันธ์ ลงพื้นที่ติดตามประเมินผล รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกอย่างไร ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และนำความคิดเห็น จากประชาชนมาปรับปรุงในการแก้ไขต่อไป ประชาชนคือตำรวจ ตำรวจเมืองสวงคือประชาชน